โอเค สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมวีและวันนี้เราจะมาเล่น CookingMama อีกเช่นเคยนะครับ โอเค เราจะมาทำทาร์ตไข่นั่นเองก็ไปดูกันเลย นี่ครับ แยกไข่แดงนะครับ อันดับแรก ตามนั้นเลย เนี่ยครับ คอยดูเวลาให้ดี เนี่ยครับ เทวนไปเลยนี่ นี่ครับ นี่เลย ทำการแบบนี้สลับเหมือนชาชักนั่นเอง นี่ครับ เสร็จสิ้นนะครับ โอ้โห เรียกว่าว่าดีจริงๆเลยนะ โอเค ต่อไปครับ อันดับสองนะครับ ผสมด้วยเครื่องปั่น นั่นแหละ ไข่แดงนะครับ ฟืบ ปั่นไปเลยเนี่ยครับ แล้วก็เทใส่ ค่อยๆนะ เนี่ย ปั่นเร็วมากเลย ต้องรอ เนี่ย อันดับต่ำๆอ่ะ จะได้เทได้ แต่ถ้าเทด้วยสีแดงเนี่ย เรียกได้ว่ามันจะปิวเลยนะ พืบเลยกระเด็นเลย โอเคนะนี่ เมื่อกี้ใส่แป้งฟอกขาว อันนี้ว่านี่น้ำสกัด ต้องให้เป็นสีเขียวนะ แล้วถึงสีแดงอ่ะ เททีปิวเลย นมนะครับ โอเค นี่ครับ เสร็จสิ้นนะครับ ดีเลยใช่ไหม ใช่ สามดาวนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าดี ต่อไปตัดแต่งด้วย ด้วยอะไรนะ อ๋อ ด้วยที่ตัดนะ อ๋อ ต้องตัดตรงนี้ โอเค เนี่ยครับ ไว้อันที่สอง นี่ครับ อันที่สามครับ นี่ครับ อันที่สี่ครับ นี่ครับ อ้าว ไปอันที่ห้า ได้แล้ว ไม่ใช่สิ อันนี้อันที่สี่เมื่อกี้ อันที่หก เอ้ย อันที่ห้า นี่ครับ เรื่อยๆเลย เพื่อหั่นเป็นชิ้นนะ หรือทำเป็นชิ้นนั่นเอง นี่เลย อันที่แปด เสร็จสิ้นนะ ดีเลยใช่ไหมล่ะ สามดาวไปเลย เรียกได้ว่าดีจริงๆ ต่อไปขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ โอเค มา ขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ทำตามที่สอน เทใส่แล้วก็ยัดไปเลย แบบนี้เลย โอ้โห แบบนี้ต่อไปอันที่สองครับ เงียบเร็วๆไปเลย นี่ครับ ได้ มาอันสุดท้าย ใส่เข้าไปแล้วฝืบเรียบร้อยนะ เรียกได้ว่าดีมากเลย ดูสิ อ่า สามดาวครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปครับ เทนะครับผม เทเลย โอเค เทนะ ระวังอย่าทำหก โอเค เทไปเลยเนี่ยครับ เท พวกที่เราปั่นมาเมื่อกี้นะครับ ใส่ไปเลย นะครับค่อยๆนะครับผม อ่านะครับ ก็อันที่สองครับ ค่อยๆเหมือนเดิม ฟืบ โอเค ต่อไปครับ อันที่สาม อ่า ให้รีบรีบ เอ้ย เออ <laughs> โทรศัพท์ลื่นไปหน่อยโทษที โอเคมา เทใหม่ เอาใหม่ ช้าๆรอบนี้ ทันไหมเอ่ย ทันอยู่แล้วแหละ อ่า เรียบร้อยครับ ดีเลย อ่าครับ สุดยอดไปเลย นิ้วโป้งมาเลย ต่อไปอันสุดท้ายนำเข้าเตาอบ นะครับ นี่เลย เตาอบ เปิดเตาอบมา ไมโครเวฟนั่นแหละ ใส่ทาร์ตไข่เข้าไป ปิดไมโครเวฟ แล้วก็เริ่มเวฟเลย อบเลย ถึงสีฟ้ากดหยุด ฟืบ ว้าว เฮ้ย เหมือนใน เค เอฟ ซี เลย เหมือนเลย ดูสิ หน้าตาเหมือนมากๆ สามดาวแล้วเนี่ย โอเคเนี่ยครับ อ่า เรียบร้อย ทาร์ตไข่ครับ สามดาว หนึ่งร้อยคะแนนเช่นเคย ฟืบ เยี่ยม อืม นั่นแหละ เข้าสต็อกสูตรได้เลย ในร้านอาหารของเรา นี่เลย เสิร์ฟให้คนกินด้วย อร่อยสุดๆ ดีเยี่ยมไหม ใช่ ดีเยี่ยม โอเพน เปิดร้านครับ โอ้โห ดี ว่างใน นั่งเลยเธอ อ่า ครับ เธอนั่ง นั่นแหละ นั่งนั่ง นั่งเลย โอเค เนี่ย นั่งแล้วกิน โอเค เนี่ย ขอให้อร่อยนะครับ ทุกคนที่เหลือต่อคิวก่อน เรียกได้ว่าดีจริงๆเลย ดูสิ อ่า เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เลย ดูสิ เนี่ยให้ดาวมาเลยนี่ โอเค เนี่ยครับ อ่า กินเสร็จแล้วสองคน ครับ นี่เลย อ่า นะครับ อืม ครับ โอเค เรียบร้อยนะ อ่า นี่ครับ กินเลยนี่ อร่อยน่าดู แล้วก็นั่งเลยนี่ โอเค หมดที่ไม่มีอะไร เสิร์ฟให้คนกินแค่นั้น เราเปิดร้านอาหารในที่อร่อยที่สุดเลยนะนี่ มีหลายอย่างที่น่ากินเลย ดูสิ งอเป็นไง เท่เลยใช่ไหม เรียกได้ว่าร้านเราดีมากเลย ดูสิ โอเค ได้สิบหัวใจนั่นแหละ อ่า เนี่ยครับ มาเลย อ่า นะครับ แล้วก็ออกเลย <laughs> แค่นี้แหละ ต่อไปเราจะไปเล่นโหมดต่อไปนะครับ โหมดอะไรเอ่ย ปรุงอาหารห้าชนิดครบเรียบร้อย โหมดอะไรนะ นี่เลยคำขอจากป้าป๋าทำปรุงอาหารทาร์ตไข่สำเร็จ นี่ครับ ต่อไปครับ หมวดนี้เลย แผนพันป้านลงฝึกของมาม่า นี่เลย นี่นี่ อันดับแรกเลยเหมือนเดิม สลับไข่ ฟืบ เหมือนชาชักอะ ไปตรงนู้น โอเคเนี่ย อันที่หนึ่ง อ๋อมีสามรอบ อันที่สอง เอารีบเกิน เออกระเด็นใส่หน้า <laughs> โอเคมา ฟืบ เอาใหม่ try again อ่า นี่ครับ อ่า แล้วก็อันสุดท้าย ฟืบ ฟืบ ครั้งเดียว อ่า ทันครับ เกือบหมดเวลาซะแล้ว เอาอีก มีสี่อัน เรียบร้อย ดีเลย ดีที่สุดไปเลยนะ สามดาว โอเค ไข่แดงนะ ปั่นนั่นเอง ฟืบ เทไปเลยนะครับ ยังยังยังไม่เทเราเลย โอเคนะ เทตอนนี้ โอเคนะ รอรอรอ สีเขียวนะ สีเขียว จำไว้สีเขียว remember โอเค เนี่ยครับ วานิลาสกัด อ่า ถูกด้วย อันสุดท้ายครับ milk นมนั่นเอง อ่า นะครับ ของชอบหลายๆคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงนมกล่อง นมกล่อง โอเคนะครับ นี่เลย นี่เราก็ทำการแปะตรงนี้เลย ให้เป็นกลมๆนะ เอาไว้ใส่ทาร์ตไข่ จำนวนแปดอันนะ เนี่ย ลูกที่สาม มีทั้งหมดแปดอันแล้วเราทำไปได้สี่อันแล้ว โอเค อ่า แล้วอีกอัน เหลืออีกสอง one more เย้ เนี่ย เรียบร้อย finisher สุดยอดไปเลย three star นะครับ สามดาวเลย ต่อไปครับ นี่เลย จับยัดไปเลย นี่ สามอัน ไปเร็วๆเลยนะ faster โอเค แบบ speedrun โอเคเนี่ย ครบสามแล้ว เยี่ยมไปเลยนะ สุดยอดไปเลย อ่า โอเค ก็ทำการเทนะครับ นี่ อ่า นะครับ นี่ครับ ลูกที่หนึ่งไปแล้ว ลูกที่สองต่อมา ก็ค่อยๆเทนะ อ่าเนี่ยครับ ต่อไปลูกที่สามมาแล้วจ้า ฟืบ เรียบร้อยครบสามลูก เย้ ตึงตึงตึง อ่าเนี่ย สามดาวนะครับผม ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนำเข้าไมโครเวฟ เปิดไมโครเวฟมันเลยก็ เอาทาร์ตไข่ที่เราทำมาปิด แล้วก็ปิดไมโครเวฟ ก็ทำการอุ่นถึงสีฟ้านะครับ สักพักก็จะพองมา เหมือน ทาร์ตไข่ใน เค เอฟ ซี เลย ดูสิ สวยนะครับผม ก็นี่เลย ครบสามดาวอีกแล้ว เรียกได้ว่าดีจริงๆเลยนะครับผม นี่ดูสิ อ่า เนี่ยยินดีด้วย ใช่ไหม แล้วก็คอนเลตาเลจัน สุดยอดเก่งกว่ามาม่าอีก อ่า นี่ครับ เยี่ยมเยี่ยม โอเค สวยนะครับ เรียกว่าทำได้ดีจริงๆเลย โอเคเนี่ย ผม รีวิวไปแล้ว ให้คะแนนไปแล้ว โอเค มา ก็นี่เลยนะ ได้ถ้วยมาเรียบร้อย โอเค หวังว่าเขาน่าจะได้ เล่นทำไก่แอฟริกานะ เพราะไม่แน่วันจันทร์อาจจะได้เล่น Resident Evil สาม นะ เพราะว่าไปยืมน้องข้างบ้านมาก่อน เพราะได้ข่าวว่าน้องข้างบ้านเล่นจบแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวต้องดูอีกรอบก่อนนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้คลิปต่อไปวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ เย้